เทพเหมันต์-อัคคีทลายฟ้า บทที่16การรวมตัวของเหล่าอัจฉริยะ ก่อนที่การทดสอบของตำหนักกระบี่จะเริ่ม3 วัน ทางราชวงศ์จะให้เหล่าอัจฉริยะจากทุกตระกูล มารวมตัวกันและทำความรู้จัก ในโถงหลักของราชวัง ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำกันมาตลอด แน่นอนว่าเหล่าผู้นำตระกูลต่างต้องแจ้งให้คนของตนรู้ และวันนี้หลงหยางก็พาพวกหลงเทียนมาถึงยังห้องโถงหลักของราชวังแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาละดูเหมือนว่าคนอื่นๆจะมาถึงกันแล้วเช่นกันนะ เมื่อกล่าวจบพวกหยางเซิ่งและชิงเถิงก็เดินเข้ามาหา คารวะผู้อาวุโสหยางเซิ่งผู้อาวุโสชิงเถิง พวกหลงเทียนทั้งสามกล่าวพร้อมกัน คารวะผู้อาวุโสหลงหยาง เหล่ารุ่นเยาว์ของตระกูลหยางและชิงต่างทำความเคารพแก่หลงหยาง งั้นพวกเจ้าก็ไปทำความรู้จักกันเถอะ พวกข้าจะไปพูดคุยกันตามประสาคนแก่สักหน่อยนะ พวกเราแนะนำตัวกันหน่อยดีไหม ข้าหลงเว่ย ผู้หญิงคนนั้นชื่อหลงเย่อิง อีกคนชื่อหลงเทียน เมื่อกล่าวจบทั้งหลงเทียนและหลงเย่อิงก็ยิ้มให้อย่างเป็นมิตร พวกเราสามคนชื่อหยางเฟย หยางเซียว และหยางเปา ยินดีที่ได้รู้จัก พร้อมยิ้มให้อย่างเป็นมิตรเช่นกัน ตามพวกข้าแล้วนะ ข้าชิงเฟย ส่วนพวกนางสองคนคือลูกพี่ลูกน้องของข้า ชิงเย่และชิงเยี่ย พวกเรายินดีที่ได้รู้จักนะ พวกเราไปหาที่คุยกันดีกว่า ได้สิ ว่าแต่ชื่อของหลงเว่ยกับหลงเย่อิงข้าเคยได้ยินมาก่อนนะ แต่ทางหลงเทียนข้าไม่เคยได้ยินเลยนะ เรื่องนี้เองข้าก็สงสัยเหมือนกัน ชิงเย่กล่าวถามอย่างสงสัย นั่นก็เพราะข้าและท่านแม่เพิ่งกลับเข้าตระกูลได้ไม่นาน เนื่องจากเมื่อก่อนพ่อของข้าได้เจอสมบัติชิ้นหนึ่งโดยบังเอิญและตระกูลไป๋ก็ต้องการสมบัติชิ้นนั้น จึงคิดจะจับท่านแม่ไว้ต่อรอง ท่านแม่ที่รู้ จึงหนีไปหาที่ซ่อน แต่ก็บาดเจ็บสาหัส แล้วทางตระกูลหาไม่เจอ ทางตระกูลเลยตามหามาตลอดจนในที่สุดก็ได้กลับเข้าตระกูลนี่แหละ ข้าขอโทษนะที่ทำให้เจ้านึกถึงเรื่องเลวร้ายนะ ชิงเย่กล่าวขอโทษอย่างรู้สึกผิด ไม่เป็นไรหรอก มันคืออดีตแล้ว คิดมากไปมันก็เท่านั้น งี้เอง พวกตระกูลไป๋ยิ่งอยู่มันก็ยิ่งไร้ยางอายขึ้นทุกที ความโลภของเจ้าพวกนั้นมันกู่ไม่กลับแล้ว อย่าไปสนใจมันเลย นี่ๆ น้องหลง เจ้ามีคนรักหรือยัง ถ้ายังข้าว่าชิงเย่ไม่ก็ชิงเย่ก็โอเคแล้ว โอ๊ย <laughs> แค่นี้ยังน้อยไป อ้อ น้องหลงไม่ต้องสนใจคำพูดไร้สาระของไอ้หมอนี่หรอกนะ พวกเขาดูสนิทจังเลยนะพี่สาวปิงเย่ เอ๊ะ น้องหลงเจ้าพูดกับใครน่ะ พวกหยางเฟยกล่าวถาม ข้าว่าดูแล้วเจ้าคนที่ชื่อชิงเป่ยคงเป็นพวกปากไม่มีหูรูดมากกว่า ในตอนนั้นก็มีเสียงของสตรีดังขึ้น เมื่อมองไปก็พบอสรพิษสีขาวขดอยู่รอบข้อมือของหลงเทียน